สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ทัศนะ วิจารณ์มวยล่วงหน้าเช่นเคยครับ สมาชิก วันนี้เป็นมวยศึกเพชรยินดี มวยไทยฟรีเมียม แข่งขันณเวทีมวยราชดำเนิน ในวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา ถึงเวลา 20 นาฬิกา เป็นช่วงแรกครับ โดยจะหยิบยกมา 4 คู่ช่วงแรก ให้สมาชิกได้นำไปเป็นแนวทางนะครับ หากผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยครับ หมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับ ที่แน่ๆคือเข้าตัวถูกขยับขยายเอาครับสมาชิก มาดูมวยคู่แรกกันเลยครับ เป็นการเจอกันระหว่าง ยิ้มสยาม ทอเทพชุนกวน ชกกับเด่นชัย สุจิมาวิทย์หรือเจ้าปอกเด้งสิทธิพนมทองเดิม ครับ คู่ชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ยิ้มสยามเป็นมวยบุรีรัมย์อายุ 18 ปี สูง 164 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ถนัดขวามีเตะซ้ายหน้าดี ชกเชิงตั้งรับจับทางบังโต้ ชกมวยมาแล้ว 60 ครั้ง ซ้อมที่ค่ายกัปตันเคนมวยไทยสมุทรสาคร ล่าสุดก็ชนะเจ้าเด่นชัยมา วันนี้มาแก้มือกันอีกรอบครับ ส่วนเจ้าเด่นชัยเป็นมวยจากกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์อายุ 17 ปี สูง 160 เซนเป็นมวยขวามวยฝีมือเช่นกัน ชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 50 ครั้ง ซ้อมที่ค่ายปอพินพัฒน์ล่าสุดก็แพ้คู่ชกมาครับ มาเจอกันวันนี้ ก็ยังมองว่าเป็นหนังม้วนเดิมครับ ยิ้มสยามน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งครับ
มาดูมวยคู่ที่ 2 จะเจอกันระหว่างยอดเสกสรรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จะชกกับก้องภูสิงห์อขำอิน ในพิกัด 128 ปอนด์ยอดเสกสรรเป็นมวยราชบุรีอายุ 20 ปีสูง 170 เซน เป็นมวยเข่าเดินชนฝนล้วนๆ บูสู้ปั้มลัดมัดตีดีเข่าในเหนียวชกมาแล้ว 50 ครั้ง ซ้อมมราชภัฏจอมบึงราชบุรีครับ ฟอร์มการชกไม่ดีเลย แพ้มาลูดมหาราช 4-5 ไฟหลังไม่ชนะใครเลยสมาชิก ล่าสุดแพ้โยธาริศเทพภาคินมาครับ ส่วนคู่ชกก้องภูสิงห์เป็นมวยศรีสะเกษอายุ 20 ปีสูง 168 เซน ชกมาแล้ว 40 กว่าครั้ง ฟอร์มแย่กันทั้งคู่ครับ ล่าสุดแพ้กับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีมาครับ มวยคู่นี้ไม่เคยชกกันมาก่อน วันนี้ต้องบอกว่าแย่งกันเกิดครับสมาชิก ส่วนมุมมองออกชอบไปทางยอดเสกสรรน่าเอาเบียดเอาชนะแจ้งเกิดได้ครับ
ต่อไปคู่ที่ 3 สั่งฟ้านออนุวัตยิมจะชกกับโคชิลูกของตันหรือนอนักศิลโตเกียว หรือโคชิวาวันชัย คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ มาดูสั่งฟ้าก่อนครับ สั่งฟ้าเป็นมวยนครราชสีมา อายุ 24 ปี สูง 165 เซน เป็นมวยฝีมือ เชิงดีฟอร์มสด ซ้อมตองใส่ผิวคู่บอล ชกมาเป็นร้อยกว่าครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์บอพิคเนตมาครับ ส่วนโคชิเป็นนักชกญี่ปุ่นอายุ 17 ปี สูง 168 เซน เป็นมวยฝีมือได้บู๊ได้สู้ หัวจิตหัวใจดี ชกมาแล้ว 20 ครั้ง ซ้อมนอนักศิลป์โตเกียว ล่าสุดแพ้เพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงมาเมื่อ 19 กันยายน 2068 ครับ มวยคู่พิเซาะ สูสีมากครับ แต่ยังชอบทางสั่งฟ้ามวยรุ่นพี่กระดูกดีกว่าเยอะ ขอให้มาสู้อย่างเดียวจะเอาชนะไปได้ครับ
ต่อไปคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกจะเจอกันระหว่างภูสิงห์คลองสวนภูริสอร์ทจะชกกับฤทธิพันธ์ทันดักรัตนบุรีในพิกัด 116 ปอนด์ มวยคู่นี้เคยชกกันมา 2 ครั้งเป็นทางด้านภูสิงห์เอาชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้ง แต่ชนะเบียดมาทั้ง 2 ครั้งครับสมาชิก ภูสิงห์เป็นมวยศรีสะเกษอายุ 21 ปีสูง 170 เซนชกมาแล้ว 60 ครั้งเป็นมวยฝีมือเข่าขวางแทงฟันศอก ระยะประชิดดีรูปร่างลอยกว่าสูงกว่าคู่ชก ซ้อมออกคำอินจอสิงห์บุรีและสุชนะคะนันอีเซววันชัยมาที่ RWS เวทีราชดำเนินมาครับ ส่วนทางด้านฤทธิพันธ์เป็นคนสุรินทร์อายุ 21 ปีสูง 161 เซนซ้อมวอวังพรมจอนครปฐม ชกมาแล้ว 100 ครั้งเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดวงในมีขวางแทงสู้ดี ล่าสุดชนะคะแนนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมา ฤทธิพันธ์ฟอร์มสุดมาก 5 ไฟหลังไม่แพ้ใครเลยคู่นี้เบียดกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ออกชอบทางฤทธิพันธ์น่าจะตีไข่แตกเอาชนะไปได้ครับ มาทวงกันอีกครั้งครับ คู่หนึ่งชอบยิ้มสยามได้เปรียบช่วงชกน่าจะเอาชนะได้ครับ คู่ที่ 2 ชอบยอดเสกสรรน่าจะแจ้งเกิดได้ครับ คู่ที่ 3 ชอบสั่งฟ้ากระดูกดีกว่าเยอะน่าจะอาศัยฝีมือเอาชนะไปได้ครับ
ส่วนคู่เอกออกชอบไปทางฤทธิพันธ์ วันนี้ตั้งใจมาแก้มือจะเอาชนะไปได้อย่างเด็ดขาดตีไข่แตกได้ครับสมาชิก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ รวยๆครับ สวัสดีครับ